เอามาดูอีกเรื่องนึงตอนนี้รัฐบาลเขาก็ช่วยกันถึงที่สุดแหละสำหรับการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ท่านนายกก็บอกแล้วว่ามันก็เลื่อนมาเร็วขึ้นเพื่อที่จะให้สามารถใช้ได้จากตอนแรกเนี่ยอาจจะไปเสร็จสิ้นพฤษภาคมใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ไม่แน่เมษายนอ่าเราอาจจะได้เห็นเรื่องนี้แล้วเพราะว่ายังต้องพิจารณาปีหกแปดกันต่อจริงๆมันล่วงเลยเวลากันมาพอสมควรแล้วนะคะทีนี้ก็จะเข้าสู่การพิจารณาในวาระสองและสามในสภาผู้แทนราษฎร
อืม อืม ครับ
ก็จะเป็นช่วง ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ทีนี้การพิจารณาในชั้นของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณเนี่ยก็มีการตัดงบกว่า เก้าพัน ล้านบาทนะ
อืม
แต่ก็มีทั้งที่คืนมีทั้งที่ไม่คืน
ครับ
อ่าหลังจากก่อนหน้านั้นมีการพิจารณากันไปสิ่งที่คืนก็คือซื้อฮอดับไฟป่าอ่ะอันนี้สำคัญแต่อีกเรื่องหนึ่งที่คณะกรรมาธิการมองว่าข้อมูลอาจจะยังไม่ละเอียดมากนักคืนงบแต่ไม่ได้หมายความว่าซื้อต่อไม่ได้ในอนาคตข้างหน้าก็คือเรือฟริเกต
ครับ ใช่ครับ อืม อา ครับ
อ่าอันนี้ก็มีการไม่ให้ไม่ให้คืน
ของกลาโหม
ใช่แล้วนะคะเรื่องนี้นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญค่ะก็พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็บอกว่าขณะนี้เนี่ยนะคะกรรมาธิการที่พิจารณาร่างพรบงบปี หกเจ็ด ครบถ้วนทั้งหมดแล้ว เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด หน่วยงานและก็ปรับลดงบประมาณได้ประมาณกว่า เก้าพัน ล้านบาททีเดียวสิ่งที่ตัดงบไปพิจารณาจากการยึดประโยชน์ประชาชนเป็นสำคัญฟังเสียงคุณอนุสรณ์หน่อยดีกว่าค่ะ
กล่าวโดยสรุปก็คือว่าปีนี้นะครับเราปรับลดไป เก้าพัน กว่าล้านนะครับ และก็เป็นไปตามนโยบายทั้งฝ่ายนิติบัญญัติและก็ฝ่ายบริหารเห็นตรงกัน ส่วนปีหน้าก็ต้องขอเรียนว่าจะพิจารณาเข้มข้นนะครับและยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญ
ส่วนการอุทธรณ์งบประมาณของหน่วยงานต่างๆหลังจากถูกปรับลดเนี่ยนะคะก็ไม่ใช่ว่าเขาแบบว่าปรับแล้วจะไม่ให้คุยอะไรเลยเขาหาให้อุทธรณ์เข้ามาได้
อา ครับ
คุณอนุสรณ์บอกว่ามีหลายหน่วยงานขออุทธรณ์เข้ามาอย่างเช่นกระทรวงกลาโหมนี่แหละเรื่องงบซื้อเรือฟริเกตแต่กรรมาธิการก็เห็นตรงกันว่ายังไม่มีรายละเอียดที่ลงลึกอย่างเช่นบริษัทอะไรมีความจำเป็นเร่งด่วนไหมก็เลยยังไม่ได้คืนงบให้ตามที่อุทธรณ์มาพร้อมย้ำว่าไม่ใช่ไม่เห็นความสำคัญนะแต่ต้องจัดลำดับความสำคัญโดยสามารถมาขอซื้อใหม่ในปีงบประมาณหน้าได้
อืม
ขณะที่งบประมาณการจัดซื้ออากาศยานปีกหมุนดับเพลิงจากประเทศรัสเซียของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภคณะอนุกรรมาธิการด้านการปกครองได้ตัดงบประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทล้านบาทออกไปทั้งหมดยึดตามระเบียบข้อกฎหมายแต่ก็มีการอุทธรณ์เข้ามาในกรรมการกรรมาธิการชุดใหญ่ก็มีการพิจารณาถึงเหตุผลและงบประมาณที่มีอยู่ก็เลยคืนการจัดซื้อให้ทั้งหมด
อืม
นะคะทางนี้การประชุมครั้งสุดท้ายในวันพุธที่ สิบสาม มีนาคมนี้จะเป็นการนัดตรวจสอบรายมาตราและรับรองการประชุมก่อนส่งเข้าสู่วาระสองและวาระสามที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ค่ะ
ครับ คุณอนุสรณ์บอกว่าอันนี้ทำตามระยะเวลาที่มีอยู่ เพราะว่าเราใช้งบพลางไปก่อนเลยตัดได้แค่กว่า
ใช่
เก้าพัน ล้าน แต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเข้มกว่านี้
โอ้โห นะ
รอดูแล้วกันนะครับ เพราะคุณอนุสรณ์เขาย้ำแล้วนะครับว่านิติบัญญัติทำงานร่วมกับฝ่ายบริหารเพื่อที่จะบริหารงบประมาณใช้จ่ายให้ดีที่สุด
ให้คุ้มค่า
คุ้มค่ามากที่สุดนะครับอันนี้คือการใช้จ่ายเงินภายในประเทศจากภาษีพี่น้องประชาชนเอามาบริหารเพื่อพัฒนาประเทศ
ค่ะ